น้องอ้อยจ้าจ้าขอบใจจ้า เพื่อนสาว กอดไว้ดีแล้วโทรศัพท์ ใหม่ ระวังมันหายไปอยู่น้ำเฮาเด้อเวลา <laughs> ขอบคุณทั้ง20 ล้านดวงใจนะคะ โอ้โอ้โอ้ แผนลูกเฮ็ดไปไฟให้แม่นะลูก มามามากินข้าวนะแม่ลูกมา ปลาสลิดอุ้ยฮอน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 เอา มา ลวกผักแซ่บแซ่บ ชัตเตอร์พง สวัสดีจ้าพี่สุคนสวย อมวยน้อยอมวยน้อย มากินข้าวกับแม่แล้วลูกมาอมวยน้อยมา พ่อฝ่ายตัวเป็นยังไงอมวยหน่อย <coughs> แม่ไม่ได้ไปหา เจ็บเทือ แซ่บๆน้องจีมาเด้อมาเด้อมาเด้อ แต่บุญบาป กินอีหยังก็สั่งจะแม่นบ่เคยมีว่าบ่แซ่บ เศรษฐีหมื่นล้านสบายดีท่านว่า มาเด้อมาเด้อ กล้วยเอากล้วยเอาคำใหญ่ๆอ่ะ แซ่บจับได้ครับ จะได้ลวกอีบ่ผักเหลืออีกห่อนึงอยู่ ไปอวยพรวันเกิดให้พ่อฝ่ายนะคะ ชุมชนโอ้โอเคโอเคโอเคลูก โอเค เดี๋ยวแม่ไปลูกเดี๋ยวแม่ไปอวยพรให้พ่อฝ่าย ไหมไหมไหมสวัสดีจ้ะไหม ผัดโผมาจังไดเนาะมาอย่าได้ดีใจกันเนาะเอา จังได ขอบใจหลายๆเด้อไหมเด้อขอบใจหลายๆ เอาอีบึงพาลุยอังใดเนาะทีนี่ ขอบใจหลายๆจ้าขอบใจหลายๆอีบึงผ้าลุยมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันจ้า28 ล้านดวงใจนะคะมากินข้าวนำกันเด้อมาเด้อมา อ่ะ33 ล้านดวงใจฮะอ่ะ ปลาตัวเดียวอิ่มได้แล้วจ้ะเด้อ สุขสันต์วันเกิดเด้อบ่าวไฟ ทักทายรอบห้องค่ะ ขยันร้องเพลง ใหญ่เลยใช่ไหม พ่อยังขึ้นอยู่หรือเปล่าลูก เอาหน่อยลูก ฮะ พ่อยังขึ้นอยู่หรือเปล่าลูก เข่าคำใหญ่ๆป่านผู้ชายมา ทัตพงษ์มาไปไหนแล้ว ทักทายนะคะพี่ๆขอบใจหลายๆเด้อ อยู่นี่จ้าพี่สุ <laughs> ไอ อีบึงพาลุยอย่าลืมไปอัน แม่มหลังบ้านมาเห็นเด้อ จะได้ตามไปถูก